มันทำให้ตอนนี้เนี่ยการสร้างซีรีส์วายเนี่ยมันอาจจะถึง100เรื่องต่อปีทั้งที่ได้ฉายบางโปรเจกต์ไม่ได้เกิดก็มีแต่มีการลงทุนเกิดขึ้นไปแล้วมันจึงเห็นได้ว่าซีรีส์วายในประเทศไทยเนี่ยขยายตัวเป็นวงกว้างเป็นอย่างมากและคุณผู้ชมฮะความสำเร็จที่ว่านี้เคยมีการประเมินครับกระทรวงพาณิชย์บอกว่าประเทศไทยเรานั้นน่าจะมีอุตสาหกรรมซีรีส์วายมีมูลค่าถึง 1,000 ล้านบาท
SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ SumUp นะครับทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับทาง Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Spotify Podcast Connect เติม S แล้วก็ TH ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็รวมทั้งนะครับรายการดีๆจาก ConnectTheDots รวมทั้งรายการ SumUp ด้วยนะครับวันนี้เรื่องที่นำมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของซีรีส์วายครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยซีรีส์วายเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะฮะซีรีส์วายหรือก็คือซีรีส์ชายรักชายนั่นเองนะครับผมซึ่งอ่ะเราทบทวนกันนิดนึงก่อนดีกว่าคุณผู้ชมคำว่าวายคืออะไรนะวายมาจากคำว่ายาโยอิในภาษาญี่ปุ่นครับเพราะว่าต้นกำเนิดของสื่อแนวนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงยุค 1970 ครับในยุคโชวะของญี่ปุ่นนะครับนักเขียนหญิงเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทในวงการมังงะมากขึ้นมีการริเริ่มไอเดียมังงะแนวชายรักชายซึ่งจากการศึกษาพบว่าถูกขับเคลื่อนด้วยสังคมที่เกลียดผู้หญิงของญี่ปุ่นในสมัยนั้นทำให้มันมีบทบาทมากขึ้นในงานมังงะครับดังนั้นเมื่อมีการสร้างได้ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเน้นไปที่ผู้หญิงเป็นหลักที่ได้รู้สึกหลบหนีจากความเป็นจริงการสร้างตัวละครชายรักชายก็เป็นเหมือนการที่ผู้หญิงนั้นรู้สึกได้เล่นกับเรื่องเพศอย่างอิสระโดยไม่ต้องยึดโยงกับบทบาทของเพศหญิงที่ถูกกดขี่ในโลกแห่งความเป็นจริงโดยเฉพาะเรื่องเพศเพราะในเรื่องแทบจะไม่มีตัวละครหญิงหรือมีน้อยมากๆแล้วก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญนักนะครับด้วยบทบาทของอูเคะที่เป็นฝ่ายรับและเซเมะที่เป็นฝ่ายรุกหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าเมะเคะนะครับที่ไม่ได้ตายตัวเสมอไปทำให้เนื้อเรื่องแนวนี้สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและอ่อนโยนออกมาได้โดยไม่ต้องแบ่งแยกเพศนะซึ่งช่วงนั้นเนี่ย โอ้คุณผู้ชมต้องย้อนไปยุค 1970 แล้วมังงะพูดถึงเรื่องของความรักแบบชายรักชายอ่ะโอ้โหมันก็เลยกลายเป็นความแปลกใหม่แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับจนกระทั่งบรรดาแฟนๆก็มีการนำตัวละครจากแอนิเมะหรือมังงะเรื่องโปรดนะหรือว่าศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบมาแต่งเป็นนวนิยายหรือเผยแพร่กันเองซึ่งในยุคที่อินเทอร์เน็ตเฟื่องฟูมากนะมันจะมีนิยายประเภทเรียกว่า fan fiction ครับที่เผยแพร่เป็นอย่างมากนะฮะหลังจากนั้นก็เลยมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คงรับความนิยมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเอเชีย ในยุคโหร้อนไป 20 กว่าปีแล้วครับคุณผู้ชมครับ fan fiction นี่มีให้อ่านกันในเว็บบอร์ดกระทู้กันเยอะมากเลยฮะเอาละครับคุณผู้ชมและถามว่าสังคมไทยเรามันจะมีนิยาย หรือมันจะมีซีรีส์วายแบบไหน ผู้เขียนเนี่ยน้องผู้เขียนที่เขาทำงานที่ ConnectTheDots เนี่ยเขาบอกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่ามันคือเรื่องฮอร์โมนนะแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมน้องเขาเกิดไม่ทันนะการนำเสนอเรื่องแบบชายรักชาย หรือความรักแบบวายแบบเนี้ย สมัยก่อนละครไทยหนังไทยเนี่ยการนำเสนอเรื่องแบบเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของแบบกระเทยมันจะเป็นเรื่องของความตลกโปกฮาอย่างเช่นถ้าเป็นหนังสมัยก่อนเพลงสุดท้าย ฉันผู้ชายนะยะอย่างนี้แต่คุณผู้ชมมันมีเรื่องหนึ่งนะน้องนักเขียนเขาเกิดไม่ทัน รัก 8,900 ในยุคที่ช่อง 9 เปลี่ยนเป็นโมเดิร์นไนน์ทีวีในยุคของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเนี่ย Exact Scenario ซึ่งเป็นของคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณเนี่ยเขาได้เวลาผลิตรายการในยุคนั้นก็จะมีบางรักซอย 9 ที่ดังๆแต่มันก็จะมีอีกซีรีส์หนึ่งที่นำเสนอเรื่องนี้นั่นก็คือรัก 8,900 ความรักหลากหลายแบบฮะแต่มันมีความรักแบบหนึ่งที่คนพูดถึงกันมากตอนนั้นเนี่ยทาง Scenario เนี่ยให้คุณภูริหิรัญพฤกษ์กับทางด้านของคุณแฮกมาเล่นบทแบบชายรักชายก็คือจอห์นกับทีผมยังจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยมีการนำเสนอคนนึงเป็นนักแสดงคนนึงเป็นนักบัญชีแล้วก็มาพบรักกัน นี่แหละครับเป็นเรื่องการนำเสนอความรักแบบชายรักชายและตอนนั้นคนก็นิยมมากนะแต่ในตอนหลังครับคุณผู้ชมสังคมเราเปิดกว้างมากขึ้น ความหลากหลายทางเพศมันมีมากขึ้นซีรีส์ที่นำเสนอเรื่องของความรักแบบชายรักชายที่คนรู้จักกันมากขึ้นคือปี 2013 นั่นก็คือฮอร์โมนวัยวาวุ่นนั่นเอง ตอนนั้นฮอร์โมนวัยวาวุ่นไม่ได้นำเสนอผ่านสื่อโทรทัศน์ฟรีทีวีปกตินำเสนอผ่านทางทีวีดาวเทียมแล้วก็นำเสนอผ่านทางออนไลน์โอ้โหฮอร์โมนวัยวาวุ่นตอนนั้นดังมากเพราะว่าเป็นการนำเสนอเรื่องราวชีวิตของวัยรุ่นแล้วก็มีการนำเสนอเรื่องราวชายรักชายด้วยนะฮะขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับในปี 2014 ช่อง 9 ตอนนั้นก็มีอีกซีรีส์หนึ่งซึ่งมีคนบอกว่าน่าจะเป็นซีรีส์แรกในเอเชียและน่าจะเป็นเรื่องแรกในโลกก็ได้ที่ถือว่าเป็นซีรีส์แบบชายรักชายก็คือ Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบคุณผู้ชมคงจำได้นะตอนนั้นเนี่ยยังมีน้องกัปตันแล้วก็มีนักแสดงหลายๆคนที่เล่นเรื่องนี้ต่อมากลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันด้วยซีรีส์นี้ดังมากนะคุณผู้ชมครับไปฉายในต่างประเทศด้วยถึงขนาดทำให้ทางผู้สร้างมีการสร้าง Love Sick ในซีซั่นที่ 2 ขึ้นมานะครับผมซึ่งปี 2016 มีซีรีส์วายอีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะนั่นก็คือเรื่อง Sotus The Series พี่วากตัวร้ายกับนายปีหนึ่งเรื่องนี้น่าสนใจยังไงคุณผู้ชมครับคือมันเป็นการสร้างซีรีส์วายที่อยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นคณะที่เป็นตัวแทนของความเป็นเพศชาย ก็เลยถูกนำมาเล่าฮะในเรื่องของความรักแบบชายรักชายได้เป็นอย่างดีโอ้โหเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากด้วยนะแล้วก็มีการผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าตั้งแต่ปี 2015 มีซีรีส์วายแค่ 5 เรื่องกลายเป็นว่าในแต่ละปีเนี่ยมีการผลิตซีรีส์ออกมาเป็นหลายสิบเรื่องต่อปีแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมในประเทศไทยเนี่ยถ้าเรานับเรื่องซีรีส์วายมันมีพวกเรื่องของสตรีมมิ่งมันมีช่องทางการรับชมที่หลากหลายมากขึ้นมันทำให้ตอนนี้เนี่ยการสร้างซีรีส์วายเนี่ยมันอาจจะถึง100เรื่องต่อปีทั้งที่ได้ฉายบางโปรเจกต์ไม่ได้เกิดก็มีแต่มีการลงทุนเกิดขึ้นไปแล้วมันจึงเห็นได้ว่าซีรีส์วายในประเทศไทยเนี่ยขยายตัวเป็นวงกว้างเป็นอย่างมากและคุณผู้ชมฮะความสำเร็จที่ว่านี้เคยมีการประเมินครับกระทรวงพาณิชย์บอกว่าประเทศไทยเรานั้นน่าจะมีอุตสาหกรรมซีรีส์วายมีมูลค่าถึง 1,000 ล้านบาทโดยส่งออกไปยังจีนญี่ปุ่นไต้หวันฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและก็ประเทศในกลุ่มลาตินอเมริกาซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเปิดเผยว่าในปี 2021 ครับหรือว่าในปี 2564 นั้นไทยส่งออกซีรีส์วายไปยังประเทศในเอเชียมีมูลค่ารวมกว่า 360 ล้านบาทครับโดย3อันดับแรกก็คือญี่ปุ่นไต้หวันและก็เวียดนามด้วย คุณออฟนพณัฐชัยวิมลผู้กำกับซีรีส์วายจาก GMMTV ครับซึ่งเป็นผู้รับรางวัลผู้กำกับซีรีส์วายแห่งปีจากงานประกาศรางวัล Feed Y Capital Award 2022 บอกว่าธุรกิจของซีรีส์วายนั้น น่าจะเติบโตประมาณ 30-40% ต่อปีครับแล้วก็ถือว่าเป็น SoftPower ที่มีอิทธิพลมากที่สุดของไทยนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับซีรีส์วายนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จแค่เป็นตัวซีรีส์เท่านั้นแต่ตัวนักแสดงเองครับคุณผู้ชมครับก็จะมีคู่จิ้นถูกไหมฮะเมื่อมันมีคู่จิ้นแล้วมันทำให้เกิดแฟนคลับทั้งในประเทศของเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะกลุ่มแฟนคลับเหล่านี้เหนียวแน่นมากกับคู่จิ้นระหว่างพระเอกกับนายเอกครับก็ต่อยอดไปที่งานอีเวนต์ต่างๆครับคุณผู้ชมครับผมงานอีเวนต์เวลาออกงานคู่เนี่ยเป็นหลักแสนนะคุณผู้ชมฮะอย่างน้อยๆเนี่ย 200,000 บาทแล้วถ้าได้โปรโมทสินค้าในบริการต่างๆด้วยก็สูงถึง 400,000 ถึง 600,000 บาทเลยทีเดียวซึ่งนอกจากค่าตัวจากการแสดงและการออกอีเวนต์ต่างๆแล้วนักแสดงหลายคนครับก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้ายุคนี้เราจะเห็นเหล่าบรรดาคู่จิ้นซีรีส์วายทั้งหลายเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้ายกตัวอย่างเช่น PP กับ bbillkin เห็นไหมคุณผู้ชมเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นตัวเดี่ยวก็ดีหรือว่าจะเป็นงานคู่ก็ดีและพรีเซนเตอร์แต่ละตัว7หลัก8หลักก็พูดง่ายๆหลักล้านนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ด้วยบรรดาความรักความนิยมของแฟนคลับเองคุณผู้ชมมันก็ทำให้เวลาที่ถึงโอกาสสำคัญโอ้โหแฟนคลับก็เปย์ไม่อั้นเลยอย่างเช่นวันเกิดก็ดีครับยกตัวอย่างเช่นคุณมิวศุภศิษฏ์ครับได้ของขวัญวันเกิดตอนอายุ31ปีเป็นเพชรและทองพร้อมกับของขวัญอื่นๆจากแฟนคลับมูลค่าถึง40ล้านบาทคุณอาโปณัฐวิทย์ครับได้ของขวัญวันเกิดแล้วก็ช่อดอกไม้เงินจากแฟนๆรวมเป็นเงินถึง50ล้านบาท โอ้ยคุณผู้ชมตอน ppkritt เรียนจบจากวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนโอ้โหจำได้เลยจบคณะเศรษฐศาสตร์โอ้ยคุณผู้ชม ของขวัญเยอะมาก เป็นมูลค่าเยอะมากๆเลย นอกจากที่ว่านี้แล้วฮะความรักความชอบของศิลปินการออกอีเวนต์นะไปจนถึงเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆแล้วนะ กิจกรรมหนึ่งที่มักจะมีเรื่องของเหล่าบรรดาซีรีส์วายหรือว่าคู่จิ้นทั้งหลายนั่นก็คือการโปรโมทแล้วก็จัดแฟนมิทติ้งซีรีส์ครับซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างรายได้แล้วก็เป็นการแจกความฟินจิกหมอนให้กับบรรดาแฟนๆได้ใกล้ชิดกับนักแสดงที่พวกเขาชื่นชอบนะครับผมซึ่งปัจจุบันคู่จิ้นซีรีส์ก็กลายมาสู่วงการภาพยนตร์อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีของคู่นี้ซีพฤกษ์พานิชและนุนิวชวรินทร์ทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ก็เปิดโอกาสเลยให้แฟนคลับหรือว่าเดี๋ยวนี้ภาษาบางคนเขาเรียกว่าด้อมใช่ไหมเหมาลงดูเลยแล้วก็แจกของขวัญพิเศษคุณผู้ชมเชื่อไหมขนาดแฟนคลับที่จีนบินมาดูไม่ได้ส่งแค่ตั๋วไปก็ยังดีว่าฉันได้มีโอกาสมาเข้าชมโอ้โหเห็นไหมคุณผู้ชมนอกจากนี้มีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือแมนสวงที่มีมายภาคภูมิร่มไทรทองและอโปณัฐวิทย์วัฒนกิติพัฒน์ครับผมทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กับ SF เองก็มีบริการให้เหมาโรงดูเช่นกันนะครับผมนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมถามว่าแฟนคลับของซีรีส์วายเป็นใคร แฟนคลับของซีรีส์วายส่วนใหญ่ 78% เป็นผู้หญิงครับผมซึ่งแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวของชายรักชายก็ตามเพราะมันอยู่เหนือกฎเกณฑ์และค่านิยมของสังคมในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพศแล้วก็บทบาทหน้าที่และก็อีกปัจจัยที่ไม่ซับซ้อนเลยก็คือว่าแม่ ผู้ชายหน้าตาดีสองคนนะคุณผู้ชมเวลาเราดูหนังดูซีรีส์ดูละครดูต่างๆเราก็ชอบดูของสวยของงามถูกไหมคุณผู้ชมครับผู้หญิงก็เช่นเดียวกันและก็การที่ผู้ชายคิดพูดและแสดงออกแบบอ่อนโยนในความรู้สึกของคนที่เขาดูซีรีส์วายเขามันรู้สึกว่า มันอ่อนโยนอ่ะดูมันแบบสวยงามอ่ะถ้าในเรื่องของค่านิยมของสังคมลองคิดดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยสังคมต่อต้านการที่ผู้หญิงเนี่ยแสดงออกแบบชายน้อยกว่าการที่ชายแสดงออกแบบหญิงมากและคุณผู้ชมมันไม่ค่อยเจอผู้ชายที่มาดูซีรีส์วายถ้ามาดูเอาผู้ชายแท้ๆนะมาดูซีรีส์วายเฮ้ย เป็นหรือเปล่าวะ ใช่แน่ๆเลย แน่นอนครับคุณผู้ชมมันก็เลยทำให้เขาถึงไม่ดูไงแต่กลับกันพอเป็นผู้หญิงพอดูซีรีส์วายมันไม่ได้ชัดกับค่านิยมหรือว่ากรอบใดๆของสังคมเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะชมแล้วก็ชื่นชอบผู้ชายที่เป็นเพศตรงข้ามเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ชอบแบบซีรีส์วายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกเหมือนกันด้วยเอาล่ะกลุ่ม LGBTQ อาจจะชอบดูซีรีส์วายก็มีเหมือนกันแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเรื่องราวในซีรีส์วายน่ะมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ในซีรีส์วายถ้าเราดูน่ะมันจะมีนักแสดงที่เป็นผู้หญิงน้อยมาก หรือมันจะเป็นนักแสดงที่เป็นเพศอื่นๆน้อยมากและส่วนใหญ่มันเหมือนกับ บางคนบอกว่ามันเป็นโลกเสมือนบางคนบอกว่ามันเป็นโลกแห่งจินตนาการซึ่งมันไม่สอดคล้องกับชีวิตจริงๆของ LGBTQ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับซีรีส์วายเนี่ยมันกลายเป็น SoftPower ที่สำคัญมากและประสบความสำเร็จมากกว่าแค่รายได้จริงๆการที่ไทยเนี่ยเป็นผู้นำในตลาดของซีรีส์วายทำให้ไทยได้เปรียบและมีพื้นที่ระดับสากลอยู่บ้างเพราะเราก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเราไปจัดอันดับมันเป็นประเทศที่มีการเปิดกว้างแล้วก็ยอมรับเพศทางเลือกค่อนข้างจะมากกว่าหลายๆประเทศที่มีความเคร่งครัดในเรื่องของศาสนาหรือหลายบางประเทศที่ไม่ยอมรับในเรื่องของความหลากหลายทางเพศ หรือถ้าไม่พูดเพื่อจะเข้าข้างพรรคก้าวไกลจนเกินไปทำอย่างไรที่จดทะเบียนสมรสระหว่างเพศเดียวกันได้ ผู้ชมเชื่อไหมมีคนตั้งคำถามมาว่า เราไม่เห็นเหล่าบรรดานักแสดงคู่จิ้น ไปงานไพรมัน เอาละครับในยุคปัจจุบันมันไม่เหมือนกับในอดีตที่ไม่อยากให้แสดงความเห็นเรื่องของการเมืองเรื่องอะไรต่างๆอยากให้เป็นนักแสดงก็อยู่ในเรื่องของการแสดงเป็นหลักเท่านั้นเพราะกลัวจะเสียภาพลักษณ์แต่สังคมเขาก็เรียกร้องถามบอกว่าทำไมคนที่เล่นซีรีส์วายถึงไม่ออกมาเป็นกระบอกเสียงถึงไม่ออกมาพูดในเรื่องของการสร้างความเท่าเทียมของเพศเดียวกันบ้างล่ะ ในเมื่อคุณได้รับเงินได้รับทองได้รับความนิยมชมชอบแต่คุณกลับไม่เป็นกระบอกเสียงเพื่อจะช่วยสร้างความเท่าเทียม มันควรจะคู่ขนานไปกับการเปิดกว้างของสังคมไทยและความเท่าเทียมทางเพศ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับคุณผู้ชมครับและเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ SumUp เรานำมาเสนอ นะครับกับ SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับอย่าลืมนะครับติดตาม SumUp ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับทาง Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Spotify Podcast ConnectTheDots เติม S แล้วก็ TH ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ